ฮัลโหล ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเปิดกาชาตู้ตัวละคร rerun อย่าง hu tao กันนะครับผมแต่เพราะว่าผมจะไม่ได้เปิดเอาตัวละคร hu tao กันนะ ผมจะมาเปิดเอาตัวละคร Thoma นั่นเองเป็นตัวละครสี่ดาวตัวใหม่นะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้ผมก็จะแบ่งงบด้วยนะครับคือจะแบ่งประมาณสักหนึ่งส่วนสี่เนี่ยไปเปิด Thoma แล้วก็เอาอีกที่เหลือเนี่ยไปเปิดตัวหอกนะครับผม Thoma นี่ขอแค่สัก ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง ก่อนกันแล้วกัน แล้วก็ไปเน้นที่ในส่วนของอาวุธกันต่อนะครับผมในตู้นี้อาวุธผมค่อนข้างที่จะคุ้มหน่อยเพราะว่าตัวของธนูผมก็ยังไม่ได้ขัดห้านะครับส่วนไอหอกไฟเนี่ยผมก็กะจะเอาขัดห้าอีกหนึ่งชิ้นอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมและก่อนที่จะเริ่มคลิปเดี๋ยวไปตั้งไอ้นี่ก่อนเลยคือเราเน้นหอกนะครับตั้งหอกไว้โอเค ไอ้จะยกเลิกอ่ะแค่นี้แหละครับผมแน่นอนว่าก่อนที่เราจะเปิดคลิปผมขอขายของกันก่อนดีกว่านะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมที่เติมในราคาถูกปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วนะครับผมขอแนะนำเป็นร้านพ่อมด Clever Pay เลยนะครับผมใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้นนะครับผมทางร้านจะไม่มีการขอ password หรือว่า ไอ ดี ของตัวเพื่อนๆโดยเด็ดขาดนะครับผมเพราะงั้นปัญหาการโดนแฮ็กการโดน refund มันไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับซึ่งผมก็เติมมาหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่ได้เป็นเอ่อได้มาเป็นสปอนเซอร์เดี๋ยวผมก็เติมไปหลายครั้งมากๆเลยซึ่งในคลิปนี้ผมก็เติมมาอีก สี่หมื่น นะครับผมก็เป็นการเติมจากเพจพ่อมดนี่แหละถ้าใครสนใจก็สามารถไปอ่านได้ในใต้ description ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใส่โค้ดที่มาจากช่องผมจะได้ลดราคาด้วยนะครับผมก็เป็นร้านที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ โอเคในคลิปนี้ผมมี สี่หมื่น เนาะแต่ผมจะเติมสักประมาณ หนึ่งหมื่น ก่อนก็แล้วกันเอา หมื่นห้าพัน เนี่ยไปเปิดตัว Thoma ก่อนครับเก็บไว้ สามหมื่น เดี๋ยวมันจะเผลอเปิดเกินไปนะครับผมโอเคเราจะมาเปิดหา Thoma ซี ศูนย์ หรือว่า ซี หนึ่ง กันนะครับผมก็หวังว่าจะได้นะไม่ใช่ออกแต่ hu tao รัวๆนะ โอเคเรามาดูประวัติกันก่อนดีกว่าเนาะที่จริงประวัติผมไม่ต้องเปิดก็ได้มั้งเพราะว่าจะหาสีม่วงนี่แต่ก็เปิดไว้ก่อนก็ได้ ปึ๊บ เอ้ยโอเคสิบสองนะครับผมสิบสอง สิบสองอันนี้เท่าไหร่เนี่ยสิบสอง สิบแปดทำไมผมไม่มีตัวละครเลยวะ อ่ะสิบแปดแล้วแล้วไงต่อ อ่ะประมาณตัวที่สิบเก้านะครับก็ถือว่ามีการันตีค่อนข้าง เยอะอยู่นิดหน่อยนะตั้งสิบแปดตัวเนี่ยโอเคเราก็มาดูกันว่าเราจะได้ Thoma ในตัวที่เท่าไหร่กันนะครับอันนี้ผมมีหกเม็ดฟรีอยู่นะเพราะงั้นผมขอแลกเพิ่มมาอีกสี่เม็ดก็แล้วกันจะได้เป็นสิบลูกฟรีก่อนนะครับผมอ่ะแลกมา สิบลูกแรกไปครับ ปึ้ม ออกมาเป็นสี <laughs> ตกใจว่าสีทองคือไม่ได้หวังสีทองนะครับผมเพราะงั้นสีทองก็ออกหน่อยก็ได้นะแต่ว่าออกเป็นหลุด rate แหละเพราะว่าตู้ต่อไปผมจะได้มีการันตี rate ไว้นะครับ <laughs> โอเคเมื่อกี้ได้หอกสี่ดาวมาใช่ไหมโอ้ได้ซายุด้วยโอ้ Thoma มีไหมขอ Thoma หน่อยเถอะขอร้องละ คือผมก็จะพยายามเปิดเร็วๆก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเปิดอาวุธต่อนะครับเดี๋ยวมันจะคลิปนานเกินไปเนาะโอเคในครั้งแรกผมได้ซายุมานะครับผมขอแค่ Thoma สี่ศูนย์ก็พอละเออพอใจแล้ว โอเคสิบลูกแรกผ่านไปเราจะมาใช้เพชรเปิดกันแล้วนะครับผม หมื่นห้าพัน มาดูกันว่าจะได้ Thoma กี่ดาวกันนะครับ สิบโลแรกไปเลยจ้า ยี่สิบเด้ยี่สิบ โอ้ตกใจอ่ะเรายังไม่ข้ามแล้วกันรอดูสักหน่อยก่อนว่า Thoma จะมาตอนไหนนะครับ ปึ๊บโอ้โหอาวุธเห็นอาวุธก็ปวดหัวแล้ว เออ มีตัวละครหลุดมาไหม มีไหมขอแบบตัวละครหน่อยเถอะ โอ้ได้อาวุธอืมเป็นลางไม่ดีนะครับอย่างนี้ <laughs> ลางไม่ดี ขอตัวละครสีม่วงอ่ะไม่น่าจะยากเกินไปใช่ไหมขอแค่ สี่ศูนย์ด้วยนะไม่ได้แบบ สี่หกนะขอแค่ สี่ศูนย์ก่อนนะ อ่ะสามสิบครับนี่ก็ห้าสิบแล้วนะครับเพราะว่ามีการันตีอีกยี่สิบนะครับตีไปเป็นยี่สิบ ปึ๊บอ่ะ Thoma สี่ศูนย์โอเคผมได้ Thoma สี่ศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับผม มามีแถม Thoma อีกสักหนึ่งตัวไหม จังหวะนี้ มีไหม โอเคมีไหม ไม่มีนะครับผม อ่านี่ก็คือ Thoma ของเรานั่นเองนะครับผมเป็นหนุ่มหล่อนะครับผมคือแบบเออหล่อพอๆกับชายเลยเนี่ยเป็นตัวละครใช้หอกนะครับผมธาตุไฟด้วยแล้วก็ออกเป็นแนว support หรือเปล่าเป็น sub ดี พี เอส กึ่ง support นะครับน่าจะเป็นตัวละครที่จะดีนะ เดี๋ยวต้องมาลองดูครับว่าตัวละครจะดีหรือเปล่าแต่ที่รู้คือเป็นตัวละครสาย shield แน่นอน ต้องมาดูว่าถ้าเกิดเราปลดกลุ่มดาวเราอัพพวกพรสวรรค์เนี้ยมันจะดีแค่ไหนนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาที่เหลือกันให้หมดก่อนเลยก็แล้วกันอีกเหลืออีก หมื่นสองพัน ก็เปิดแบบข้ามๆเลยนะครับผมไป ปึ๊บผมจะได้ตัวสีทองหรือเปล่า ยังไม่ได้สีทองครับอันนี้ผมข้ามได้แล้วนะเพราะว่าผมได้ Thoma มาเรียบร้อยแล้วอ่ะอันนี้ผมได้ดีโอนามานะครับผม ก็ตัวละครสามตัวเนี่ยเป็นตัวละครแนว support หมดเลยนะครับผม อ่ะต่อครับผม หรือ สีทองโอเคอันนี้ไม่ต้องดูหน่อยก็ได้คือแบบไม่ต้องตื่นเต้นนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างเปิดมาเยอะแล้วแล้วก็มีการันตีด้วยตั้งยี่สิบโลเนี่ย อ่ะได้ตัวอะไรอ่ะได้จีนครับโอเคคือเปิดได้จีนเงี้ยผมไม่อยากเปิดต่อแล้วผมอยากเก็บการันตีไว้ตู้ตัวต่อไปบ้างเลย <laughs> แต่ก็ต้องเปิดต่อนะครับเราต้องเอา Thoma สี่หกให้ได้แต่อาจจะไม่ใช่ในคลิปนี้นะครับผม อ่ะต่อเลยเหลือ เจ็ดพัน ครับมา เจ็ดพัน ทองอีกแล้ว <laughs> กำหมัดสตอรี่โอ้โหกำหมัดสตอรี่ <laughs> ผมขออภัยทุกคนด้วยนะครับถึงผมจะไม่ได้ดีใจอะไรมากเพราะว่า hu tao ผมก็ สี่หก แล้วนะครับแต่ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่ะ Thoma ต่อ ทึบ Thoma แม่งทองออกเยอะกว่า Thoma เนี่ย <laughs> อ่ะข้ามครับผมซายุ ซาซายุ มาต่อ อืมข้ามซาเอ้ยไม่ใช่เดียวนะจะพูดซาอยู่ทำไมเนี่ย โอเคเหลืออีก สี่พัน น่าจะได้อีกสองครั้งนะครับผมไปเริ่ม เออ Thoma ขอ Thoma หน่อยเถอะขอ Thoma โอเค Thoma ซี สองถือว่าก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปเปิดอาวุธกันต่อนะเดี๋ยวอันสุดท้ายก่อน ปึ๊บสุดท้ายนี้ไม่ได้ทองนะครับเอาข้ามเลยก็แล้วกันโอเค Thoma ซี สาม ครับผมถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีก็แล้วกันเนาะเหลืออีกแค่ สาม ซี ผมก็จะ ซี หก Thoma แล้วนะครับแต่เอาไว้วันหลังก็แล้วกันวันนี้ขอเปิดอาวุธด้วยนะครับผมอ่าอีก สามหมื่น นะครับผมเอาไว้เปิดอาวุธโดยเฉพาะเลย เอ้ย สามหมื่น ไม่ใช่ สามพัน ปึ๊บโอเคขอตรวจทานอันนี้นิดนึงก่อนก็แล้วกันตั้งเป็นหอกเรียบร้อยแล้วนะครับประวัติล่ะ ประวัติเพิ่งได้โพล่าสตาร์มาบัดมานะครับผมเพราะงั้นเริ่มจากหนึ่งเลยก็แล้วกันครับสิบลูกแรกไปครับผม สิบลูกแรกมาแล้วตกใจนึกว่าสีทองเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกำหมัดอ่ะอาวุธสี่ดาวมีอันใหม่ด้วยนะครับเป็นหอกแล้วก็เป็นธนูหรือเปล่าอ่าใช่ครับเป็นธนูกับหอกนะครับที่เป็นอาวุธอันใหม่ เปิดต่อครับยี่สิบครับผม ยี่สิบเออยังม่วงอยู่ เออยังม่วงอยู่นะครับ ผมขอหอกไฟสักหนึ่งอันก็พอใจแล้วในคลิปนี้นะ อ่ะสามสิบครับสามสิบโอ้ยังม่วงอยู่อ่ะคลิปนี้ คลิปนี้ต้องใส่น่าจะถูกใจแล้วหลายคนนะ ทองออกไม่เยอะเท่าไหร่ละ <laughs> โอเคสี่สิบครับมา สี่สิบ อ๋อยังม่วงอยู่ ได้เลเซอร์ด้วย ห้าสิบครับ ห้าสิบครับผม ห้าสิบต้องทองอ่ะจังหวะนี้โอ้โหไม่ทองด้วย มา หกสิบต้องทองแล้วหกสิบทองเถอะ ทองโอ้เข้าสู่การันตี <laughs> เปิดอาวุธชิ้นแรกก็การันตีอัดหน้าเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะหลุดเลทหรือเปล่านะ คือถ้าไม่หลุดเลทก็ต้องมานั่งซูมต่อว่าจะเป็นธนูหรือเป็นหอกนะครับโอ้โหแบบแม่งโชคโชคสองต่อ <laughs> โอเคเราจะได้อะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมอาวุธสี่ดาว ปึ๊บเอ้ยได้ธนูโอ้ยไม่หลุดเลทแต่ได้ธนูโอ้โหธนูผมก็โอเคนะเพราะว่ามันยังขัดหนึ่งอยู่นะครับใน ไอ ดี ผมหรือว่าโอเคก็แล้วกันนะอ่ะหยวนหยวนไป ได้ธนูก็ยังดีกว่าหลุดเลท <laughs> ยังดีกว่าหลุดเลทนะครับผมอ่ะทองชิ้นแรกในตู้อาวุธผมได้เป็นธนูนะครับ อ่ะต่อครับผมต่ออีก สองหมื่น ยังเปิดได้ต่อนะครับป่ะ นะขอดูพลังกำหมัดหน่อยโอ้โหไม่มีกำหมัดเลยเว้ย แล้วโอ้ไออาวุธสี่ดาวใหม่ผมก็ยังได้ไม่เยอะนะครับผมได้แค่หอกมาสองชิ้นแล้วก็ธนูหนึ่งชิ้นเองนะ เอออย่างน้อยถ้ามันเกลือก็ขออาวุธใหม่ขัดห้าหน่อยก็แล้วกันนะครับ มาซีรีส์โอ้กำโอเค คลิปนี้น่าจะถูกใจแล้วหลายคนนะเพราะว่าผมค่อนข้างเกลือแล้ว <laughs> เกลือแล้วนะครับผมได้ทองแค่สาม อี เอ เองหมดไปประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับผมไม่เดี๋ยว สองหมื่น เออ สองหมื่น ละ ปึ๊บเปิดต่อครับ โอ้ยไม่ได้นับด้วย แต่ก็นั่นแหละครับผม เกลือแบบโอเค ดวงกลับมาเกลืออีกแล้ว ไม่นะ นี่มันเดือนพฤศจิสงสัยพฤศจิผมห้ามเปิดกาชาเนี่ย <laughs> ทุกเกมเลยแม่งเกลือซะขนาดนี้ <laughs> ดูดิ โอ้ my god อ่ะจะทองหรือยังเนี่ย ไม่ได้นับด้วยสิ หรือโอ้ยยังม่วงอยู่ให้ตายสิ อ่ะต่อครับผม อ่ะทองเหอะ ทองโอ้ทองหายไปไหนเนี่ย ทองหายยาวเลยนะครับ เหลือ แปดพัน แล้วอะโอเค น่าจะได้แค่ชิ้นนี้แหละ ถ้าเกิดดวงไม่ดีอะก็จะจบแค่ชิ้นนี้นะครับผม มาดูว่าผมจะได้หอกหรือว่าจะหลุดเรทนะครับผม โอเค <laughs> ได้หอก ได้หอกแบบหลุดเรท <laughs> โอ้ my god อะไรครับเนี่ย มีแถมไหม คือแบบหืมเกิดเกลือขนาดนี้ขอแถมสักสองชิ้นหน่อยจะเป็นอะไรไหม โอ้โหได้หอกหอกเขียว คือแบบไม่ได้อยากได้หอกเขียวเลย ได้ธนูมายังไม่เสียใจเท่านี้เลยนะครับ โอเค ผมเหลืออีกแปดพัน เก้าพันอ่ะเดี๋ยวผมเหลือ เก้าพัน นะครับ เพราะงั้น อีกชิ้นหนึ่งจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ผมขอหอกไฟอีกแค่ชิ้นเดียวผมหยุดเปิดละ โอ้แม่งม่วงอัดหน้าอีกแล้ว บึ้ม มา เราใช้วิถีของคนรวยหน่อยดีกว่า เรามาแลกเพชรฟรีกันหน่อยนะครับผม แลกมาสัก ยี่สิบ โลก็แล้วกัน อ่ะ ครึ่งหนึ่ง โอเค ยี่สิบ โลมันต้องมีของดีบ้างล่ะนะ เออ มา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 อ๋อของดี ไม่ใช่ของม่วง ให้ตายสิ เออ โอเค ของฟรีหมดละ ทองไหม โอ้โห ไม่ทองด้วยนะ เฮ้ย เกลือมากเลยเนี่ย โห ใครที่แช่งผมนี่ คลิปนี้รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับ ใครที่แช่งผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ โอเค ต่อครับผม ยังเหลืออีก ห้าพัน มา ห้าพัน โอ้ย ไม่มีเลย เออ อย่างน้อยอาวุธสี่ดาวผมก็น่าจะขัดห้าได้แล้วนะครับ ผมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ ถึงจะเกลือ แต่ผมก็ได้ Thoma ขัดสามก็แล้วกัน เอ้ย ไม่ใช่ขัดสาม ตีสามแล้วนะครับผม ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่หน่อยๆก็แล้วกัน ยังไม่ถือว่าโชคร้ายแบบเต็มพิกัดนะครับ อ่า โอเค ยังไม่ได้หอกไฟนะ ปึ๊บ เหลืออีกสองครั้ง ครั้งนี้กับอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมดแล้ว โอเค หอกไฟมาแล้ว มันหอกไฟแบบแน่นอน หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่มีหลุดไปอย่างอื่นแน่นอนนะครับ มา ขอแถมหน่อย ขอแถมหน่อยนะกัน มีไหม แถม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 หน่อย เติมขนาดนี้แหละ <laughs> ฮึบ ชึบ ป้าบ ไม่มีแถมเลยนะครับ หมดเกลี้ยงเรียบร้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการในการเปิดกาชาครั้งนี้กันนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้าง เรามาเริ่มจากตัวละคร Thoma กันก่อนเลยนะครับ ที่กลุ่มดาว เราสามารถปลดได้ถึง ซี สาม ครับ แสดงว่าเราได้ Thoma มาประมาณ สี่ ตัวนะครับผม เปิดใช้งานไปเลย ยังไม่อ่านกันแล้วกัน เดี๋ยวไปอ่านใน คลิป เอ่อ อะไร เขาเรียกว่าอะไร อะไรความรู้สึกเวลาเล่น Thoma นะครับผมลืมชื่อคลิปเฉยเลย อ่ะพอละแค่นี้ ก็สำหรับ Thoma ก็ได้มาสี่ตัวนะครับผมเหลืออีกสามตัว ต่อมาเรามาดูที่อาวุธกันบ้างนะครับผมอาวุธนี่ห้าดาวได้ธนู elegy for the end มานะครับผมได้หอก Winged Spear มานะครับผมแล้วก็ได้ staff of homa อีกหนึ่งอันมานะครับผมสำหรับห้าดาวก็คือได้มาสามชิ้นนะครับผมแล้วก็ตัวละครได้จีนแล้วก็ได้ hu tao มาด้วยนะครับผมก็ถือว่าในคลิปนี้ได้ทองมา ห้า อี เอ นะครับก็ยังถือว่าสู้คลิปกันก่อนไม่ได้เนาะคลิปก่อนๆนี่คือทองแปดทองเก้าเลยนะครับผม โอเคอันนี้ก็ถือว่าประมาณปกติแล้วกันปกติไม่ได้แย่มากแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับผม ธนูน่าธนูมันแค่สาม อี เอ เหรอเนี่ยถือว่ายังน้อยอยู่นะ เออธนูแค่สามชิ้นนะครับแล้วก็หอกอ่ะหอกนี่ขัดห้าได้แล้วนะครับผมถือว่าหอกนี่ถือว่ายังไม่เกลือก็แล้วกัน ที่เหลือก็เป็นอาวุธที่ซ้ำๆนะครับผม เอาละสำหรับคลิปเปิดกาชา Thoma และก็หอก staff of homa ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบดูคลิปผมเปิดกาชาก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะถูกใจใครได้หลายคนนะที่ใช้แบบว่าเกลือหน่อยพี่ก็คลิปนี้เกลือสมใจนะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกันแล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปละบ๊ายบายจ้า